นี่เป็นสภาพบ้านนะครับ เป็นบ้านที่อยู่กลางทุ่งนาครับ ตอนนี้กำลังเดินข้ามไม้สะพานไม้อันเดียวครับ ก็เดินขึ้นสู่บันไดครับ ด้านซ้ายมีภรรยากำลังตากผ้าอยู่นะครับ สายตาดูสายตาสิครับ ดูสายตาครับ บาดหัวใจเหลือเกิน อันนี้เขียนป้ายไก่ชนครับ นะครับ พี่เขามาเขียนเขียนไม่เสร็จครับ นี่คือสภาพโดยรวมรอบๆนะครับ นี่ครับนี่ครับฝั่งนู้นเป็นสนามบินนะครับแล้วโน่นโน่นโน่นทะเลครับ อยู่ไกลๆครับนี่เดินเข้าบ้านนะครับ นะครับตัวนี้คือในบ้านครับ นี่ตัวอะไรนั่งอยู่นะครับ ฮัลโหล อ่าไอตัวนี้นั่งอยู่ครับตัวนี้นั่งอยู่ อ่าครับครับนี่คือสภาพบ้านนะครับนี่ครับใช้ทำงานครับหันมายิ้มหน่อยครับ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ทำพอได้ครับ ไม่หันมามองครับ ครับอันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ อันนี้เป็นห้อง อันนี้เป็นงานอาร์ตนะครับ งานอาร์ตนะครับวันนี้อาร์ตซักผ้าครับ ครับ อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับหลังบ้านนะครับ นี่ไงครับมองมาถึงแล้ว บ่อปลาครับบ่อปลา นะครับมีปลานิลอยู่ห้าสิบตัวนะครับตอนนี้ออกไปแล้วประมาณ สี่สิบแปดตัวนะครับเหลือในบ่อสองตัวนะครับ อันนี้มีปลาช่อนแอบอยู่นะครับกำลังฮุบเหยื่อนะครับ อลองดูนะครับลองดูนะครับลองตัดสินใจดูนะครับว่าเราจะซัดเหยื่อทางไหนดีครับ โอเคนะครับ การเยี่ยมชมครับจักรยานครับจักรยานครับ นะครับสวัสดีครับ